ก็สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CASE Forex ทุกท่านนะครับนะวันนี้ก็จะมา สอน Forex นะครับนะวิเคราะห์นะครับนะ EP ที่ 61 นะครับนะก็ต้นสัปดาห์เนาะ นะครับ ต้นสัปดาห์ต้นเดือนนะครับ ของสัปดาห์ใหม่ นะครับประจำเดือนที่2นะครับของปี 2019 แล้วไวมากนะครับนะผ่านไป เดือนหนึ่งแล้วนะครับนะ ไวจริงๆนะครับ ก็ เดี๋ยวเป็นยังไงมาดูกันแล้วกันแล้วก็อื่นก็ฝาก กดไลค์กดตามกด แชร์นะครับนะถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากด้วยนะครับนะสำหรับ CASE Forex แล้วก็ ใครที่ อยากจะเปิดบัญชีนะครับนะก็มีลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนะครับนะเป็นลิงก์ของ Broker Exness นะครับก็สามารถ กดสมัครนะครับได้นะครับหรือใครที่อยากจะย้ายนะครับมาสปอนเซอร์กันก็สามารถย้ายมาได้เนาะถ้าใครได้ผลประโยชน์ จากการที่ผมสอนฟรีวิเคราะห์ฟรีนะครับนะแล้วเอาไปประยุกต์ใช้ตรงนี้นะครับก็ เรียนเชิญนะครับ แล้วก็มีสำหรับใครที่อยากจะเข้ามารับการแจ้งเตือนในเพจนะครับก็มีนะครับ CASE Forex แล้วก็มีกลุ่มนะครับนะแต่อยากจะเข้าก็เข้ามาได้นะครับนะแต่ก็อยากให้เป็นเฟซจริงนะครับนะเฟซปลอมๆไม่ค่อยอยากให้เข้านะครับนะเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ใช้อะไรเงี้ย นะครับ เนี่ยจะได้แบบรู้ตัวตนอะไรกันด้วยเนาะนะครับ โอเค เดี๋ยวไปวิเคราะห์กันก่อนเลยเนาะ กันต่อเลยนะวิเคราะห์กันต่อว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนะ เมื่อวันศุกร์ วันคืนวันพฤหัสก็ไม่ได้ทำคลิปนะเพราะรู้สึกว่ากราฟยังอยู่ทรงเดิมอีกนั่นแหละ นะครับนะแต่ว่าก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมมานะครับนะเมื่อวัน น่าจะประมาณวันพุธใช่ไหมที่กราฟมันปิดเขียวได้เนาะ คืนวันพฤหัสเราก็ลุ้นกันใช่ไหมว่าเย้ ไอช่วงประมาณเที่ยงคืนป่ะ5-4 ทุ่มเที่ยงคืนหรือตอนตั้งแต่ช่วงเย็นนะที่มัน เหมือนกับมันจะดีขึ้นไปแล้วนะครับแต่มันก็ไม่ดีขึ้นเห็นไหม เพราะฉะนั้น <coughs> ถามว่าเฟลไหมก็ ถ้าเราดูจากคู่ GU คู่เดียวเนี่ยเราจะเฟล แต่ถ้าเราไปดู GJ ที่มันกำลังวิ่งอยู่เนี่ย ผมก็จะรู้สึกเฉยๆนะครับนะ <coughs> เพราะอะไรเพราะ GJ มันยังแบบ ผมรู้สึกเวลาคู่2คู่เนี้ยถ้ามันจะขึ้นแรงอ่ะ มันต้องเกี่ยวเนื่องกัน แต่ประเด็นคืออย่างที่บอก GJ อ่ะมันไม่ได้วิ่งคู่กับ GU อย่างเดียวแค่บางครั้ง แค่ช่วงที่ เงินปอนด์วิ่งเนี่ยมันก็จะวิ่งคู่กัน แต่ถ้าเป็นช่วงเวลาปกติหรือว่าช่วงเช้าเนี่ยตลาด ญี่ปุ่นเปิดเนี่ยหรือกราฟที่ส่งผลต่อ UJ เนี่ย GU มันก็จะไอ้ GJ มันก็จะส่งผลด้วยนะครับ ซึ่ง ไอ้วัน พฤหัสเนี่ย UJ มันไม่ขึ้นด้วยไง นึกออกปะ UJ มันดิ่งลงอะตุ้มแล้ว GJ มันก็ดิ่งลงตามนะครับ มันก็เลยทำให้ทั้ง UJ กับ GJ ยังวิ่งขัดกันอยู่นะครับนะ แต่พอวันศุกร์มาใช่ไหมพอวันศุกร์มา GJ ได้ปิดเขียวนะครับนะได้ดีดใน trend line เดี๋ยวไปวิเคราะห์กันแล้วกันนะ คือเมื่อกี้ที่พูดไปก็อาจจะมันแค่เป็นความสัมพันธ์ของคู่เงินที่ มันตายตัวกันในบางเวลา และก็ไม่ได้สม่ำเสมอตลอดไป เพราะฉะนั้นบางคน ที่เอาเรื่องของความสัมพันธ์ของคู่เงินไป เทรดจนเกิดประโยชน์ก็ยินดีด้วยนะครับ แต่อันนี้คือเป็นการที่แบบบอกแนวโน้มที่มันไป แล้วก็รูปแบบแท่งเทียนตามที่ผมเข้าใจนะครับ ทีนี้ เราดูว่าไอ้ตอนนี้ถามว่ามันยังอยู่ในแนวรับที่สำคัญไหมผมมองว่าสำคัญอยู่นะ มันยังไม่ได้แบบปิดแดงทะลุไปเลย ดูออกปะ นะครับมันยังไม่ปิดแดงทะลุไป ซึ่ง limit ของผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ช่วงแค่ day ปิดเขียว ผมมองว่าเนี่ยมองมาตลอดว่า EMA เนี่ยเส้นเนี้ยเห็นไหม ผมมองว่ามันอาจจะแบบ ลงมาแล้วค่อย คือทั้ง day ที่บน trend line เนี่ย ก็มีค่า แต่ผมคิดว่าที่มีค่าอีกแบบหนึ่งก็คือลงมาชน ตรงนี้อีกรอบนึง เป็นการทะลุ breakout แล้วกลับมา test ที่เส้นนะครับ บอกเสมอ แต่ทั้งสองตัวนี้มีค่าเท่ากันนะครับ ระยะห่างกันของ 2 ตัวนี้มันไม่ได้ไกลเลยนะครับนะถ้านับตั้งแต่ตรงนี้ก็อยู่ห่างกันประมาณเนี่ย50-60 pip ถ้าคุณบอกว่าลงมาตรงนี้ ถ้าตามระบบแล้วเนี่ย วันนี้ เอาตัวผมเองนะ ตัวผมเอง ยังไม่โดน stop loss หรอก แต่ผมเห็นว่าแดง วันพฤหัสปิดแดงขนาดเนี้ย ซึ่งตอนแรกเราคาดว่ามันน่าจะพุ่งขึ้นไปใช่ป่ะ ผมไม่ได้เข้าแบบเบิ้ลหลายไม้จนไม่สามารถที่จะกล้าปิดออเดอร์ได้ ผมเข้าแค่ไม้เดียวเท่านั้นนะครับ ย่อลงมาตั้งแต่นี้ผมก็เข้าแล้วนะแต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้ปิดออเดอร์นะครับ ไม่ได้ปิดออเดอร์ตอนที่มันบวก เพราะไม่ได้คิดว่ามันจะหักหัวลงมาทำ day เป็นรูปนี้นะครับนะเป็นรูปแบบเนี่ยที่มันกำลังหักหัวอยู่เนี่ยเห็นไหม ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ช่วง เที่ยงคืนตี 2เนี่ยมันเริ่มลงมาละ พอ day ปิดปุ๊บนะมันมี stop loss หน้าออเดอร์ของผมอยู่มันก็ชนไปแล้วก็ออกไป พอเช้ามาตื่นมามองมาดูก็อ๋อโอเค day ปิดแดงที่โดน stop loss หน้าออเดอร์ไป ก็จบแล้วนะครับ ซึ่งตัวผมเองตอนนี้ไม่มีไม้ค้างสำหรับ GU นะ เพราะด้วยเหตุเนี่ยคือที่เล่าให้ฟังนะครับ ทีนี้บางคนเอ้า ทำไมดูอย่างนั้นบางคนไปดูในแบบ time frame ที่เล็กลง ใช่ไหม เมื่อเรามาซอยมาเห็นเนี่ยเราจะไม่เห็นแท่งเขียวที่มันแบบ มีความรู้สึกว่าน่าเข้าอ่ะ คุณดูดิ นะความรู้สึกของแท่งเขียวที่น่าเข้าสำหรับ H4 คืออะไร ผมมองว่ามันควรจะเป็นแท่งอย่างเงี้ย สมมุติว่าแทงลงมาใช่ไหมแล้วอยู่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย พวกเนี้ยที่แท่งเขียวโลอยู่ต่ำที่สุดอะ แล้วปิดเขียวขึ้นไปปิดเขียวได้พวกแท่งอย่างเงี้ยน่าเข้า ซึ่งในโซนเนี้ยไม่มีเลย นะครับ ไม่ได้บอกว่าผมผิดไม่ได้บอกว่าไอ้การที่มันไม่มีเลยแล้ว มันคือใช่ที่สุดนะแค่ถ้าผมจะเข้าผมคิดว่าแท่งแบบนั้นอ่ะมันจะทำให้เราแบบ น่าเข้ามากอย่างตอนที่มันแทงลงมาที่ผมบอกว่าช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่โดนตบลงมาใช่ปะคุณดูดิไอ้แท่ง H4 ที่ผมลุ้นให้คุณเข้ากันนะคุณเห็นไหม เนี่ย แท่งแบบนี้สิเนี่ยย่อขึ้นไปนิดส่วนหนึ่งเนี่ย แล้วทุบลงกันลงมาเนี่ยอย่างเงี้ยสวยไหมแท่งอย่างเงี้ยสวยเห็นไหมมันไม่จำเป็นต้องอยู่ปลายสุดก็ได้นะครับแต่ผมมันมีออกกันเรื่องค้างตั้งแต่1318 1317แล้วไง เนี่ยแล้วมันก็ดีขึ้นมาปิดอย่างเงี้ย เนี่ย ได้กัน100 200 pip 100 pip กว่าๆเนี่ยก็เยอะนะแต่ประเด็นคือไอ้การที่ผมบอกว่าเฮ้ยคุณอย่าเพิ่ง ชัวร์ไปเพราะว่า ไอ้การที่ผมวิเคราะห์มาตลอดเนี่ยผมไม่เคยวิเคราะห์บอกว่าเฮ้ย มันน่าจะลงไปแรงนะ ผมบอกเลยว่าเฮ้ยมันมีจุดสำคัญนะคือ มันทะลุ trend line ด้วย แล้วมันก็ทะลุ day ด้วยเพราะฉะนั้นการที่มันจะกลับลงไปเนี่ย ยากนะครับ เนี่ยเพราะมันมีแรงขึ้นที่ทะลุ2โซนสำคัญนี้แล้วอ่ะ แสดงว่าแรงพุ่งขึ้นอ่ะ มันยังมีสูงอยู่นะครับนะ แล้วก็มันก็มีอะไรกำหนดให้รู้สึกว่ามันจะลงด้วยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่อันนี้คือดู day นะ day จบไปแล้วเนาะนะครับสิ่งต่อไปที่รอคือผมไม่รู้หรอกว่า day มันจะลงมาหา EMA day ได้ไหมนะครับนะในแท่ง day นะ แต่ถ้าแท่ง day ลงมาหาได้แล้วก็ปิดกลับขึ้นไปเขียวขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วห่างชน EMA day ไม่รู้จะชนหรือเปล่าเนี่ยถ้ามันกลับลงมาแล้วปิดอย่างเงี้ย มันน่าเข้าต่อสมมุติถ้าวันจันทร์ปิดได้วันอังคารมันก็น่าจะย่อตัวลงมา และจังหวะนี้แหละ เราก็จะ อัดกันแล้วนะครับซึ่ง stop loss ของมันก็คือ ก็อยู่แค่ใต้แท่งพวกนี้แท่งแบบเขียวๆพวกนี้ที่มันมาสัมผัส EMA day เรียบร้อยแล้ว เห็นว่า stop loss อยู่แค่นี้ แต่ TP ไม่ใช่แค่ high เดิมนะใครใช้ high เดิมก็ได้นะครับแต่ผมมองเป็นรอบของ Fibo นะ รอบไหนวะ ทำไม Fibo เราหายไป อันนี้คือกราฟ Exness นะครับนะ ใครอยากมีกราฟ การก็มาเทรดได้นะครับ50นะเนี่ยคือติด50ก่อนนะครับที่คาดหวัง ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยหรือว่าลงมาหา EMA Day ก่อนซึ่งคาดว่าการลงมาหาน่าจะมีเหตุผลมากกว่านะครับเราค่อยไปในราคาตรงนี้ ทีนี้ใครจะตัดกำไรเป็นโซนๆก็แล้วแต่นะครับนะเพราะยังไงกราฟมันก็ไม่น่าจะแบบพุ่งปี๊ดทีเดียวนะครับมันก็ต้องมีการย่อเป็นพักๆเพราะฉะนั้น อย่างที่ผมบอกมันก็จะมีการเนี่ยมันอาจจะมีการเบรกลงมาสักช่วงนี้ก่อนนะครับพุ่งขึ้นไป เบรกลงมานะเอาแรงจาก Fibo 50อีกรอบหนึ่งนะครับหรือแค่จะแรงจากแค่ high ตรงนี้ก็ได้ ลงมานิดนึงอะไรเงี้ยแล้วค่อยขึ้นต่อ อันนี้คือที่มองไว้นะครับรอบใหญ่ พอมาดู week ปุ๊บสำหรับ GU เนี่ย week ปิดแดงแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่า คุณดูดิแท่งนี้กับแท่งนี้อันไหนมีแรงมากกว่ากันผมรู้สึกเล็กๆนะรู้สึกแค่ว่า มันน่าจะย่อไปอีกนิดนึงอะแล้วก็ไม่รู้จะเลยโลเดิมหรือเปล่านะครับ แล้วก็ดีขึ้นไปตัวนี้จะเป็นแค่รอยต่อของ แนวรับแนวต้านของแท่งเทียนนะมันก็จะ break out ขึ้นไปต่อ ใน week หน้านี้ละ ถ้า week หน้าปิดเขียวไม่รู้ว่าเขียว อันนี้ผมเดานะใครอยากจะ save เพื่อแบบไปดูก็ได้ จากประสบการณ์คือคิดว่า อาจจะขึ้นมาเขียวในช่วง high เดิมนะครับเขียวปิดอย่างเงี้ยนะครับ แล้วสัปดาห์ต่อไปค่อยย่อลงมา แล้วก็ทำหางพุ่งขึ้นไปตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะพุ่งถึงตรงนี้หรือทะลุมานี่เลยนะครับ รอดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรไหมนะครับ โอเคประมาณนี้ครับแต่อย่าลืมนะเมื่อกี้สัปดาห์เราเดือนไปแล้วเรามาดูมันนะครับใครใหญ่กว่านะครับ มันปิดอย่างเงี้ย มันปิดแดงขนาดเขียวขนาดเนี้ย ดูที่ว่ามันกับวีคใครจะใหญ่กว่ากัน เข้าใจเนาะนะครับนะ โอเคไปดู GJ กันต่อ GJ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมตี trend line ไว้ให้แล้ว นะเดี๋ยวเอาไอ้รอบสวิงสูงสุดต่ำสุดนี่ออกก่อน ไม่ขออธิบายอะไรเยอะแยะนะครับนะก็คือยังเป็นขาขึ้นเช่นเดียวกับ GU หรือ GBP ทั่วๆไปนะครับ มีการดีดตัว ตามที่ผมวิเคราะห์นะครับนะไปย้อนดูกันได้แล้วกันนะ คือ พูดมาเยอะแล้วเจ็บคอด้วยนะครับนะก็เลยไม่อยากจะพูดใหม่ไม่ใช่ไม่พูดเยอะเจ็บคอผมพูดเยอะนะครับแล้วก็เจ็บคอด้วย เนี่ย ที่คาดหวังนะครับคือมันก็เลยมานิดนึงจากจุดนี้นะครับนะแต่ก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะว่ามันมีพูดมาเสมอว่ามี EMA Day นะครับนะที่สำคัญ ซึ่งถามว่าเทรนด์ของขาขึ้นครั้งนี้แรงไหมแรงนะครับนะเพราะชันมาก แล้วก็บอกแล้วไงว่ามันน่าจะลงมาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับนะลงมาอีกนะครับชนช่วงนี้ยังไงก็ต้องกดลงมาเนี่ยกดลงมาจริงๆนะแล้วก็น่าจะดีดขึ้นในช่วงเขียวๆตรงนี้ใช่ไหม ซึ่งไอ้เขียวๆตรงนี้คืออะไรมันคือราคาที่ดีดไปไฮ เมื่อครั้งอดีตนั่นเองนะครับเห็นไหม เป็นราคาตรงนี้ที่เคยดีดขึ้นนะครับนะดีดขึ้นมาสูงเลยเพราะฉะนั้นจุดเนี้ยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยมันมีแนวรับ หนักอยู่นะมันไม่ใช่แนวขึ้นอย่างเดียวนะครับอันนี้ก็โดนดีดขึ้นเห็นไหมมีแรงสู้ขึ้นมา จากจุดเดียวกันเลยเห็นไหม และประเด็นคือตัวนี้ก็ยังมีแรงสู้อยู่หน่อยๆแต่ก็ทะลุลงมา แล้วจุดนี้เองก็เป็นจุดนัยสำคัญที่ทำให้กราฟพุ่งลงไป นะครับนะเป็นจุดเดียวกันเลยนั้นโซนนี้ผมเลยเห็นว่ามีความสำคัญ ทีนี้พอเมื่อมันมีความสำคัญปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีโซนสำคัญอีกแบบนึงก็คือ ทะลุมาแล้วเห็นไหมทะลุมาแล้วกลับมาหาโซนสำคัญอีกทีแล้วโซนสำคัญก็จะเป็นโซนที่ดีดขึ้นไปนะครับทีนี้ เรามาดูว่ามันจะดีดมาถึงตรงไหนนะครับเรื่องของฟิโบ2575ถ้ายังไม่รู้ก็ต้องไปทบทวนเอานะครับ ผมคงไม่สามารถที่จะมาทบทวนให้กับใครได้ ใครจะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับนะไม่มีใครตายนะแต่ผมใช้ เพราะผมก็อยากใช้เทคนิคที่ใช้เนี่ยโอเคเห็นไหม ทีนี้มันจะมีรอบ100กับ0ใช่ไหมครับ0อยู่นี่25 75นะครับเมื่อเราเห็นปุ๊บเราจะเห็นอะไรครับ เห็นโซนสำคัญไหม จะมีเนี่ยที่โดนทุบมาใช่ไหมครับเป็นอีกแนวหนึ่งเห็นไหมมันเป็นอีกแนวหนึ่งที่สำคัญเลยนะ เนี่ยใกล้เคียงกันมากเลยเนี่ย มันก็เป็นอีกแนวหนึ่งเพราะฉะนั้น การที่มันขึ้นมาจากจุดนี้ผมก็มองว่า ฟิโบ25 75มันก็น่าจะเป็นจุดที่ พร้อมกับเป็นอะไรครับเป็น trend line สีแดงคุณเห็นไหมลากลงมาเนี่ย นะเป็นช่วงนี้เหมือนกันเลย นะเมื่อมาถึงช่วงนี้ผมคิดว่าเนี่ยอาจจะชนถ้า GU GJ ยังไม่บิน ถ้า GJ จะลงเพราะ จะลงไปเนี่ยผมก็จุดเนี้ยก็น่ามีความสำคัญ ที่ทำให้ GJ ลงไปไหน อาจจะทะลุก็ได้อันนี้คือต้องระวังนะครับนะแต่ใครจะเข้า แนะนำนะใครจะเข้าทุบเนี่ย กรุณารอ day นะครับนะ day ปิดช่วงนี้ก่อน day แดงนะ ปิดช่วงนี้ก่อน นะครับมีแท่งแดงปิดช่วง นี้ก่อนสำคัญมากนะครับ นะดูดิ นะถ้าใครแบบเห็นเขียวเขียวเขียวคิดว่าแบบมาถึงอ้าวมาถึง trend line นี่หว่าเข้าแม่งเลยเห็นไหมครับ เป็นไงครับเข้าแม่งเลยโดนลากไปอีกใช่ไหม รอแท่งแดงแบบนี้ดีกว่า confirm นะผมมีความรู้สึกว่าถึงแม้มันจะเป็นแท่งแดงที่ยาวหรืออะไร มันจะมีแบบจังหวะที่มันย่อขึ้นมาให้เราได้เข้าแน่นอนนะครับ เนี่ย เพราะเวลากราฟมันไปทีมัน ช่วงจังหวะที่มันแบบเป็นช่วงหักเทรนนะ มันจะไม่ง่ายนะครับมันจะมีการสวิงไปมาไปมาเพราะฉะนั้น ถ้าเรามี stop loss คือเหนือ high เดิมแล้วเนี่ย เราก็ไม่มีอะไรต้องกลัวละปล่อยนะครับมันจะมาขึ้นมายันได้ราคาที่ดีกว่าหรือเกือบ stop loss แล้ว มันก็อาจจะลงไปเลยก็ได้ถ้าใครแบบรีบ ตัดกำไรหรืออะไรเงี้ย ทำได้แต่คุณก็ต้องเข้าใจว่าเข้าใจด้วยว่าการที่คุณตัดมั่วหรือคุณตัดตามโซนหรือคุณ แค่อะไรยังไง หรือถ้ามีเหตุผลรองรับในการทำกระทำทุกอย่างหรือจดไว้เนี่ย ดีนะครับ เนาะเพราะฉะนั้นสำหรับ GJ นะครับนะมาถึงโซนที่ ผมบอกแล้วนะครับเป็นจุดที่ขึ้นนะแล้วก็ขึ้นจริงเนาะปิดเขียวแล้ว อย่างนี้เหมือนกันนะครับมาถึงจุดที่เขียวแล้วก็หน้าขึ้นทำไงต่อล่ะ อย่างถ้าผมใช่ไหมผมก็รอให้มัน นะมันน่าจะย่อมาสักนิดหนึ่งนะครับอยากให้ย่อมาก่อนแล้วค่อยเข้า จุดนี้คือ TP มองเป็น day เหมือนง่ายใช่ไหม แต่เนี่ย300 pip เลยนะ 3,000 จุดเลยนะ290 pip เนี่ย290 จุดเนี่ย2,900 จุดเนี่ย200หรือ290 pip เนี่ย เยอะพอไหมนะครับ กับ RR ถ้าคุณเข้าแบบช่วงเข้าจากตรงนี้เลย stop loss แค่100 RR ก็1ต่อ 2.5 ละ เห็นปะ ถ้าใครแบบ รออยากเข้าหลอดหนักหน่อยก็รอมันย่อนะครับนะ แต่ใครอยากจะเข้าบางๆเบาๆ 0.01 0.05 อย่างเงี้ย นะแล้วไปตรงนี้ก็ใช้ตรงนี้ได้เลย แต่ใครอยากเข้าหนักขึ้นแบบมีระบบก็รอให้มันย่อมาให้ถึงครึ่งก่อนให้ stop loss มันน้อยลงนะครับนะอาจจะ stop loss 70 pip นะ70 pip stop loss TP จะเป็นเท่าไหร่ TP ก็จะเป็น300 pip พอดีเพราะฉะนั้นถ้าคุณเสียได้70เหรียญ คุณเข้า 0.1 ตรงนี้คุณก็เสียแค่70เหรียญประมาณนี้ แต่ถ้าคุณ TP คุณจะได้300เหรียญเกือบ300เหรียญ นี่ไง RR เข้าจุดถูกได้ RR เยอะต้องมากังวลไหมว่าจะต้องรีบเข้า โอ้โหไอหานี่บอกซิกมาตรงนี้นี่หว่ากูรีบเข้าเลยเว้ยกูกลัวเสียจังหวะกลัวพลาด โดนกราฟลากมาโทษใคร ไม่โทษตัวเองหรอกครับคนพวกนี้นะฮะ แต่ผมบอกเสมอแล้วคุณต้องรอผมบอกโซนให้คุณต้องรอแท่งเทียน confirm อย่างเงี้ย นะครับทีเนี้ยถ้าอย่างไอ้แท่งเขียวนี้มาแล้วมันทะลุแท่งเขียวมาโดน stop loss โอเคเนี่ยผมผิดนะครับผมวิเคราะห์ผิดผมโง่ผมเง่าก็ด่าผม ก็แล้วแต่นะครับนะแต่ผมบอกเทคนิคให้ นะ ก็ไปหาเอาแล้วกันว่าคลิปไหนที่ผมผิดนะครับนะ ก็มีไม่บอกว่าไม่มีนะครับแต่หาให้เจอแล้วกันนะที่วิเคราะห์มาในหลายวัน นะครับ <coughs> นะเพราะฉะนั้น ที่จะบอกก็คือการที่มี RR เนี่ย ผมทำคลิปมา3สมมุติ300คลิปผมผิดไปเอาให้มากเลย เอา100คลิปเลยนะให้ผมผิดสัก100คลิปที่ผมวิเคราะห์นะผมถูกอีก200คลิป คุณมี R แต่ละอันนะสมมุติเอา RR 2ต่อ5เลย2ต่อ5ผมผิด200คลิปเสียเราสมมุติถ้าเสียคลิปละ10นะครับผมเสีย200 pip นะครับ ถูก2ต่อ5เนี่ยนะ ผมได้1,000 pip ผมเสีย200 pip เนี่ยผมได้1,000 pip เนี่ย กำไรถูกอยู่800 pip เนี่ยถ้าเข้าหลอดเท่ากัน พอร์ตจะไม่โต นี่คือตีจาก pip น้อยๆเลยนะ และตีจากการที่ผมทำคลิปผิดมา ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ ผิดหนึ่งเห็นปะเพราะฉะนั้น คนที่ล้างพอร์ตมันเกิดอะไรขึ้น มันมี R ไหม มันตัดขาดทุนยังไง มันมอง พอร์ตว่าจะได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่มองตรงนี้ไหมหรือเพียงแค่ว่า ใน300คลิป กูขอแค่2คลิป หรือ5คลิปใน300คลิปเนี่ย กูจะเอาออเดอร์ในนี้ ครั้งเดียวแล้วให้กูซื้อ Lamborghini ได้เลย ลองพิจารณาดูนะครับ โอเคไปต่อที่ทอง GJ น่าจะเข้าใจแล้วเนาะอยู่ในโซนที่กำลัง buy นะครับนะแล้วก็ไปรอทุบอีกทีโซนนี้ นะโซนนี้มีความหมายยังไงไปย้อนดู ถ้าไม่เข้าใจเทคนิค ไปฝึกใหม่ แค่นั้น คลิปมีเยอะนะครับไม่ต้องของผมก็ได้ ไม่ว่าเชื่อผมหมดหรอกนะครับ ผมแค่เดา โอเคมาถึงทองนะครับ ทองก็ สูงสุดต่ำสุดนะครับนะ75และ25นะครับ เมื่อมาถึง75 TP ของเราคือ50นะครับผมบอกตลอดว่ารอก่อนไหมนะครับนะรอเถอะ คลิปที่แล้วนะครับผมบอกว่าผมเข้าออเดอร์ในช่วงนี้ นี่เลยมันมาเข้าโซนสำคัญ นะวิเคราะห์เสร็จกราฟแม่งดีดขึ้นชน stop loss หน้าออเดอร์เฉย ก็ไม่เป็นไรเพราะเรารู้แล้วว่า เราแค่หวังว่าจุดนี้มันจะเป็นจุดที่สำคัญ เราเข้าแบบมีเหตุผลเพราะเราเข้าแค่สั้นๆเลยนะครับ นะสั้นๆเลย ทีนี้ เมื่อ พูดปุ๊บ FOMC แม่งดีดนะคืนนั้นจำได้เลย FOMC แม่งดีดตุ้มเลยนะครับนะ หายอยู่ดีออเดอร์หาย เราก็รู้แล้วเฮ้ยมันยังไม่ปิดแดงตรงนี้เว้ยนะครับ มันยังไม่ปิดแดงตรงนี้ ทีนี้มันก็ขึ้นมาต่อนะครับขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก นะจนวันศุกร์เนี่ยเพิ่งจะโดนทุบลงมาแล้วปิดแดงของ day ได้ <coughs> ซึ่งนัยยะตรงนี้สำคัญไหมผมมองว่าสำคัญนะ มาดูตรงนี้นะครับเส้นเดียวกันกับตรงไหนจุดนี้กับจุดนี้ จุดนี้เป็นจุดที่โดนกระชากลงแรงมากนะครับ แล้วเมื่อมันไปชนปุ๊บมันวันถัดมามันปิด day เนี่ยแดงได้ คุณดูดิ การที่แท่งเขียวเนี่ยอยู่เหนือสุดทำไมที่ไม่เอาแท่งแดง คือ แอดมินชอบบอกว่าให้รอแท่งแดงอยู่สูงสุด การที่มันเป็น จะให้พูดอย่างคือถ้าจุดอย่างนั้นอ่ะมันก็สวยนะครับเดี๋ยวจะหาแก้ตัวจุดแบบนั้นมันสวย แต่มันไม่ใช่ทุกอย่างนะครับ การที่มันมีเขียวอยู่ข้างบนเนี่ย แต่ถ้าเกิดสัปดาห์มันปิดแดงได้หรือเดือนมันปิดแดงได้เนี่ย สัปดาห์จะปิดแดงหรือเดือนจะปิดแดง <coughs> การที่ day จะอยู่เขียวจะอยู่แดงข้างบนเนี่ยมันก็ ไม่ได้มีค่ามากกว่ากันนะครับมายกตัวอย่างเห็นไหมครับเขียวอยู่บนสุดกราฟลง <coughs> ไอ้นี่จะเป็นแดงนะครับนะตัวนี้จะเป็นแดงนะครับที่เป็น inside bar นี้อยู่เขียวอยู่บนกราฟลง เขียวอยู่บนกราฟก็ลง เอาใหม่อันไหนอีก เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีพวกนี้เพราะฉะนั้น แนวรับแนวต้านสำคัญมาก่อนเพื่อหาโซน แท่งเทียนตามมาทีหลังถ้าได้สวยก็โชคดีแต่ถ้าไม่ตรง step แต่เราเข้าแบบมี stop loss ก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นจุดอย่าง75เนี่ยผมมองว่า โซนเนี้ยไม่รู้มันจะเลยไปเท่าไหร่ แต่ TP ของมันอยู่นี่50ตอนนี้ทองขึ้นมาที่แนวต้านสำคัญทะลุโซนที่คาดหวังไปแล้วนะที่เคยบอกให้บายขึ้นมาเนี่ย นะเลย 1.1313 131518 นะครับนะ17ก็ได้นะ เลยมาแล้ว เลยมาไม่รู้เท่าไหร่ ประมาณ60 pip นะครับ เลยมาหน่อยหนึ่ง มาทดสอบกับจุดเดิมนะครับที่โดนกระชากลงมาเพราะฉะนั้น ก็จะบอกว่า ทองก็มีแนวโน้มที่ผมคิดว่าน่าจะลงต่อนะครับ เป้าหมายอยู่นี่เลย ก็ดูเอาแล้วกันไม่รู้ว่าคือเวลาทองลงมันก็จะลงแรงใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะลงมาเนี่ยรู้เห็นไหมมันมี EMA day มา ก็ไม่รู้จะเป็นการลงเพื่อทะลุต่อไปหรือลงเพื่อดีดขึ้นมาต่อ แต่ตอนนี้คาดหวังว่าน่าจะลงนะครับ คาดหวังว่าน่าจะลง นะเพราะว่าเพิ่งจะมี day แดงมาครั้งแรกนะครับสำหรับทองเนาะ ทีนี้จุด buy จะมองต่อไปยังไงยังไม่แน่ใจนะครับนะคาดหวังว่า75 มา 61.8 ก่อนแล้วกันนะครับนะอาจจะมาชน EMA H4 ช่วงนี้แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปก็ได้ใครจะรู้นะครับ แต่ว่าการเข้าทั้งหมดมีหลักมีเกณฑ์มีเหตุผลพูดไปหมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้สำหรับทุกคลิปนะครับทุกคู่เงิน แล้วก็วันนี้ก็ EP ที่ 60 ก็ทุกคนจะได้ผลประโยชน์นะครับนะใครอยากสนับสนุนกันก็เปิดบัญชีด้านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับแล้ว ถ้าเป็นประโยชน์กับทุกท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับนะ สอนฟรีนะสำหรับใครที่ ไม่มีสังกัดก็ เรียนเชิญนะครับนะสปอนเซอร์สนับสนุนได้นะแค่เปิดบัญชีเทรดนะครับหรือย้ายบัญชีเทรดมาที่ Exness ลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทั้งในเพจแล้วก็คนติดตามใน YouTube นะครับ หวังว่าคลิปนี้หรือคลิปทั้งหมดที่ผ่านมาจะมีประโยชน์สำหรับคนใหม่ๆ หรือคนที่เคยโดน หลอกให้เรียนหรือว่าอะไรก็ตามที่เสียหายเกี่ยวกับ Forex เข้าใจ Forex ในอีกมุมที่มากขึ้นที่ ไม่ได้มองว่ามันเป็นหวย ไม่ได้มองว่าเทรดเพื่อ รีบรวยนะครับแต่ขอให้มองเป็นการฝึก มองกราฟคุณอาจจะไม่เก่งในตลาด Forex คุณอาจจะไปได้ในเรื่องของตลาดหุ้นหรืออะไรก็ได้นะครับแต่ขอให้ดูกราฟให้เป็นมีพื้นฐาน ก็ดีแล้วครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ